มาเริ่มเลยหนุ่ม
มามากกว่าเริ่มก่อนนะพี่
โอเค
เดี๋ยวสภาพที่การยืนมองฟ้าบอกว่า
โอเคพี่เริ่มก่อนมา
โอเคจั่ว5 1 2
3 4 5
4 5
อือหือ
เอเปลี่ยน1
เปลี่ยนสองใบ
โอ้โห
ไม่ยิง
ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ เดี๋ยวจั่วยัง อ๋อยัง
มันมีไอ้นี่อยู่พี่
โอ้โห
อืม
ไอ้นกว่าแกนวอล์กเหรอวะ
จึ๊บปึ๊บ
นกเว้นให้แกนวอล์กเหรอวะ
โอเคมา
เอาอะไรไม่เจอ <laughs> สิโร่
เดี๋ยวสัปดาห์หน้านะ
อ่ะ
โอเคพี่กรจัวสองใบ รถถังละผ่าน เข้ามาเลยหนุ่ม
เจอหนึ่ง โอ้โหใช่ฮะ หกเจมฮะไม่กล้ารอดอ
โอเค
จุติ
ได้
เอาไว้ไหนมากันดี
โอ้ย turn แรกมีโอลิวันเลยน้องโคตรเก่งเลย
โอ้ไม่ช่วย
ใช้โอเค
ไม่มีปุ๋ยไม่กันเวท
ไม่มีปุ๋ย
มาติเนส
โอเค
มีอะไร ปึ๊บ
ตอนนี้มีคนบอกว่ามีคนว่างวัน
แล้วก็ ติดขวานเงิน
โอเค
ลมโต๊ะ
ล้มโต๊ะ
อะไร
อ่ะก่อนล้มพี่เอาซะหน่อย
มันไม่มีอวตารของพี่ไหมใช่มันจะใช้ได้
เออว่ะใช่
เพราะว่าพี่ไม่มี โอ้โหเกือบ
เอามา ล้มเลย
เอาเดี๋ยวพี่ S03 เก็บทำไม
ฮะ
S03 พี่เก็บทำไมเมื่อกี้
เออว่ะ
เก็บ โอ้
หล่น ขอของที่ดีกว่าเมื่อกี้
ไม่กล้าพูดอย่างนี้ไม่กล้าตีเลย
แข่งเสร็จก็ไม่ได้ขาย แค่ต้องโหลดแค่ต้อง
โอเคจั่วใหม่
1 2 3 4 0 3
โอเค
ไม่กล้ารอตี
ภารกิจอันทรงเกียรติ
ได้
มาติเนสหลุดไอ้สองตัวนี้ตาย
ใช้หมอให้เวก้ารอดอฮะ
เอ้าไม่อ๋อโอเคเขาจะเก็บมาติเนสไว้ได้
แล้วก็ผ่าน
จัว
ไอจะมีอีก
ไม่เข้าโด
ไปมาติเนส
ผ่าน
ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ผมรู้แต่พิสูจน์มาแล้วพี่มีง่วงมาก ผมรู้ว่าพี่มีง่วงมาก
จะเล่นอะไรอ่ะ
ถ้าไปเดี๋ยวโดนแน่เอ้นั่น
เอาไงน้อง
ผ่าน
โอเคจัว ผ่านยังไม่เล่น
เกิด ผมรู้แต่ผมไม่มีหลักฐาน สามเจ้มจากมะนาวลงเงี้ยวงอแง
โอเค โอเค
ติดแลน
โอเค
เงี้ยวงอแงนอนจวนหนึ่งเส้นไหว
จั่วได้
จะสอง ปึ๊บปึ๊บ
โอ้จั่วเบี้ยว
เอ003
โอเค
หนึ่งไลท์ครับ
อ่ะ
แล้วก็ผ่านครับ
จั่วไม่นะพระอินทร์จั่วอีกหนึ่ง อ้ายอวตารไปไหนหมดเนี่ยผ่าน
จวนหนึ่ง
แย่ละ
คือติด Tank Ranger เลยไปถ้าไม่มีมันตีนี้ไม่กล้าตีนะไม่กล้าระดอ
เอา
ไม่กล้าระดอนอนเฮ้ยไม่ดีเป็นนอนง่วงมาก03ตีนนะครับ
โอเค
แล้วก็ผ่านครับ
ปุ้ย
ผมปุ๋ย
จัวปุ้ยจัวอีกหนึ่ง
มือเกิน7อย่างเนี้ยพี่
โห เฮ้ยอวตารพี่ไปไหนหมดเนี่ยไม่เป็นไรเปลี่ยนแลนด์ก่อน
เฮ้ยลูกเอียง
ผ่านเลย
จวนหนึ่ง
7 ใบ แย่ละอวตารไม่ขึ้นเลย
ลุก
เอารอดอลงมาเนี่ย
แย่แล้วพี่
เท่าไหร่เนี่ย2 4 5 5โอเค03ตีครับ
มีอวตารเล่นแล้ว
เช็คผ่านครับ ผ่านครับก็ผ่านเลย
จัว อ่ะ
อินโทรเอ003โอ้โห03เลยนะโอ้โห03
ไม่ก็หลัง
ฮะ
ไม่ก็หลัง
ฮะ
เตะไข่
ฮะ
เตะไข่
โอ้โหแม่งอีก
มีเปล่ามีโต๊ะจำได้
โอเค
ผ่าน
จนหนึ่งฮะ ล้มโต๊ะ แล้วอาวุธอิบล้มโต๊ะขึ้นมือ2 4 6 7
ตีเปล่า A003 แล้วถัง โอ้พี่มือผมแม่งสุดยอด สีฟ้า
งั้นหน้าต่างใส่หน้าต่างไม่เยอะจ้า
โอเค
จับได้เลยพี่บอก
พี่เท่าไหร่นะ
เหลือ2ไลท์
2ไลท์
มันบกพลังยาก
เอาไงออกกันลงแดงเดือดครับ
โอเค
แดงเดือดมีปุ๋ยไม่โดนรับผลเมจิก
โอเค
เอสสามตีครับ ชุบ เมกาตีครับ
ไม่กล้าสิเจ้าก้าวดียังไง
ชายครับ
เอื้อ
แล้วก็อะไรนะจากแดงเดือดที่มีปุ๋ยตีปิด
ตาย
เร็วเร็วแรงนรก
<laughs> เร็วแรงทะลุนรก
ถามหน่อยมีร้อนมากไม่ใช่มีง่วงมากพี่
ไม่มีเลยนี่อันนี้นี่
โอ้โห
ไม่มีเลยมันต้องมีอวตาร
นี่คือรอลุ้นอยู่
มันต้องมีอวตารสักตัวที่มีอวตารเลย